แล้วมีคนมาตามพนโมอีก
มีคนมาซาอีก สวัสดีค่ะ วันนี้มา happy birthday นะคะ พี่ปีนี่ค่ะนี่
แล้วนะคะน้อง
ผมว่าแต่ไปแต่งรออยู่ค่ะนี่รอบอรอบอ
หากับป้า
แก้วมาช้ากว่าเดิมอีกนะคะใครๆเลยนะคะวันนี้นึกว่าน้องนโมจะมาปิดงานซะแล้วนะคะ
พี่เกี่ยวมาปิดงานก่อนนะหมู ให้ไว้ไว้สวัสดีค่ะแม่เปิ้ล ไม่เขียวเรื่องหัวโทรศัพท์ค่ะนี่ ไปแต่งรอไปแต่งรออยู่ แมน
แล้วแจกของจังหวัดก่อนของไปกินน้ำเขาก็ได้เขาไป
อยู่นะพี่ ลืมโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อนลืมโทรศัพท์
มันยับ
เตียงต่อมาที่
ตีลังการอบนึงเลย
ขึ้นเตียงมาแล้ว
ตีลังการอบนึงเลย พี่ยับให้แล้วนับกันเลย
หลายอย่าไปขึ้นโชว์เตียงคนเด้อ
ก็ไปขึ้นแล้วมาจากก็แม่นเลย
นายยายฝากเนี่ย
ลงมาได้รอบนึงเหรอได้นี่
ยางเป่าโทรศัพท์ก่อนลืมโทรศัพท์ไว้อยู่คุณเป่าบ่เป่าบ่เนี่ย
ว่าหันขึ้นแล้ว
ว่า
กินแน่กินแน่กินแน่
เจ็บแล้วมาที่นี่ นะโม
ไปเลย ไปทางใหม่ก่อน
เอานะโมสิไปทางไหนต่อนะโม
เรียกมามี่
มาเลยมามามา
มามิมี่มานี่แม่
เล็กหน่อยเจ็บแล้วก็หารขึ้นแบบ
แม่นบ่กล้าขึ้นแล้วย่างไปแล้วบัดนี้
ได้ขึ้นเด็ดไปยิงกุมขาลง
บ่กล้าขึ้นแล้วบัดนี้นะ แล่นไปพุ่นแล้วย่างไปพุ่นแล้ว
ไปล่ะไปทางไหนล่ะ ตากแดด อาบแดด ช่วยหลายวันเลยครับ
ย่างไปพุ่นแล้ว
แต่ยังกินก็น้ำไหล
คนหล่อมาแล้วใช่ค่ะคนหล่อมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
มันเขียวว่ามันเขียวออก
คนหล่ออยู่บ้านไกลหมู่เลยจ้านี่
ขั้วน้ำไหล
แม่เขียวมี
มันเขียวไปแล้ว
แม่เปิ้ล
มันก็น้ำไหลมันเปียกปากไปลองงานครับแม่นั่น ไปลองงานผมมาที่มือนี้
คนหล่อ
ไปฝึกงานแล้วก็อำ
อ๋อไปฝึกงาน
ครับไปฝึกงานยังไงงานงานแห่งานหน้าแห่หน้า ฝึกงานงานเนี่ยครับมือ
สวัสดีค่ะแม่สุนิสานะคะสวัสดีนะคะ
ไปฝึกไปก่อนครับ เดี๋ยวไปน้ำพี่ท้องเพชรเด้
แม่เขียว
ข้าคนอะไรเครื่องเนาะ
ไม่อยู่นะคะแม่เขียวไปเอาโทรศัพท์จ้า แม่ทองเพชรถือให้จ้า
อ๋อ กินปียางนั่นอย่าง
แม่ใหญ่ถือโทรศัพท์แม่เขียวนะคะ
อ๋อรถน้องกิโลกิโล อ๋อ ดอก
มาแล้วหล่อจริงนะโม นี่ค่ะมาแล้ว
เขากำลังเอไล่แล้วพ่อว่ายางมาแต่เช้าเลยออกงาน
แม่เมย์สวัสดีจ้า
อีหันน้ำ
ไปร้านกล้วย แม่เกษม
มากินดีๆเด้อหันหน้า
แม่ออลี่แม่เกษมแม่น้องนะโมกินได้หลายเด้อมาหลังมูเลยบัดนี้
มันต้องแพ้ครับ
แม่ใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
เพิ่มพลังอีกมันจะออกงานไปโซ่
แม่ใหญ่ถือโทรศัพท์ให้นะคะให้
หาเรื่องยังนอกมาจะน้อย
แม่เขียวจ้า ให้ป้าเขียวจ้า
เอาแต่มันเขียวได้กินดีกว่าแนวกินอย่าง
ป้าเขียวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ มาช้าเพราะหล่อมาก
ขึ้นมาใหม่
นี่เองอ้วน <laughs> สวัสดีค่ะ
ว่าหากินแล้ว กล้วยเลยมันเขียวแข็ง
เดี๋ยวเอาฟางมา ลองไว้ให้
เอาสิขึ้นอีกแล้วได้นั่นสิขึ้นอีกแล้ว
ขอฟาง
แม่กิน
ระวังตีลังกาเด้อบัดนี้ตีลังกาเด้อ
แม่วัด ลงไล่อึดอยากให้เดี๋ยววัน
สวัสดีค่ะ
ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้เพราะมันดี
เอาตีลังกาเด้อบัดนี้ คนหน่อยอย่าขึ้นเด้อ
เอานี่โมเมนต์นะ เอา กล้วยดีกว่า
สัญลักษณ์นะโมคือปะแป้งใช่ค่ะ
กาแฟ กาแฟถอยมาดูกาแฟถอยไปพุ่น
สัญลักษณ์นะโมนะคะ คือปะแป้งนะคะ
น้ำมูก อยู่ได้เตียงสิ
สุขภาพแข็งแรงสาวปีจ้า
กาแฟยับออกโอ้ย พนักงานเขาไปเลยนะบุญน้ำมูกก็
<laughs>
น้ำมูกมาหากินยาก
ไม่กลัว
นะโมสิหากินยาก่อน
มากิน
ตกโต๊ะไปแล้วทีหนึ่งไม่เข็ดหน้าใบบัวใช่ค่ะสงสัยไม่เข็ดค่ะ
อยู่อยู่เนาะ ถอยลูกเขากาแฟ ได้ของ
นู่นค่ะเดินไปอีกแล้วค่ะ
ครับ
เดินไปอีกแล้ว เดินไปอีกแล้ว
แม่มานี่มาแม่
ไปมากของมัน
มาพี่เร็วๆมาพี่
มีเด็กแค่เป่า สวัสดีค่ะ เสียงใครเนาะฝากแม่ใหญ่ไว้ค่ะ ลืมโทรศัพท์
เสียงไม่ใช่เสียงแหบหมดเลย ไปงานทีเดียวกลับมาเสียงแหบหมด
ไปที่หนึ่งไม่คิดเลยนะใบข้าวอาจารย์ มอแตจัดรอให้ลูกชายอยู่ค่ะนี่ พี่อรไทยมาแล้วค่ะ พี่ๆมาหมดแล้ว เหลือน้ำโมกับพี่อามคนสุดท้ายนี่นะคะนี่
เอาไปแล้ววัฒนียางไปแล้ว
ครับลูกโซ่เลย
ไป
ไปแล้วสาวสวย้
แล้วเลี้ยวไปแล ว
ถอย
วนอยู่กับพี่ปี
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เอา
แล้วก็น้องใบข้าวแม่ตายเลยค่ะนี่
เอาสิยางไปทางไหนต่อวัฒนี
ยันแม่
ยางอ้อมฮะ
ไปคุณยันแม่เพิ่น
ก็ห่วงน้อง
บ่เฮ็ดแล้วบ่
ไปนั่นหรอก
แม่น
บ่หังก็ว่าเซฟไว้
เอาระวังบ่ยันเฮ็ดคนเนี่ย
มันแน่นอนแต่ว่า
โอ้ เอาลูกคุณบ่ถือกันบ่
เคย
บ่แต่ว่าเขา
เขาได้อยู่แต่ว่าบ่ไก่ไก่ชิด
เคยเมียกับยาอยู่แต่ว่า
โอ้ อ๋อเข้าใจ
แม่ตายนี่แม่แม่ตาย
บ่เชียร์เขานะแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่าเคยเมียกับยาอยู่
อืม
เอาระวัง
แต่ว่า
เออ
ต้องระวังไว้
เซฟเขา
แม่น อันนี้ถ้าพี่บอยก็บ่เป็นหยัง
กล้วยหลายกินได้แต่กล้วย เนี่ยเดี๋ยว
พี่บอยเขาก็บ่เป็นหยัง
เป็นเคยอยู่น้ำบุผี
เออแม่น
มันเขียวกินบ่ได้ไป
เอาพี่ปีสิไปไสล่ะพี่
อึดอยาก
ไปไป
ปีโอ้ยสิไปจุ๊บแก้ม
พี่ปีจะไปหาโมติ
หากินน้ำหมูปีไป
พี่ปีสิไปจุ๊บแก้มแล้ว
ครอบครัวไปกินน้ำเพิ่น
Happy Birthday นะคะ พี่ปีขอให้สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวค่อย
ถอยถอยไปต้อง
เอาพวงมาลัยให้พี่ปีนะคะนี่
ถอย มา
อ้าวคนหนึ่งไปคนหนึ่งมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไล่ตาละ
มาแล้ว
ถอย
เขามากินข้างในแล้วอ้าวอ้าวระวังตกเด้อ
ไปงานที่ไหนต่อคะไปงานที่บ้าน คนละเทพกับพี่อาร์มนะคะนี่ เดี๋ยวแม่สมเจกของชำรวยก่อนค่ะ เออ เดี๋ยวไปได้แกนั่น แม่สม อ่ะไปยายคุณ
เอ้ยไป
จ้ะ
รอบบ่ายได้หมันก็เก่าอีก
เดี๋ยวจะมีใบหาลอยบ่
เจอหยามาจังไงเอาหยาไม่สองมัด
จะมีใบหาลอย
เดี๋ยวก็จะเอาให้เราจะเอาหยามาก่อน
ก็สิ
สิไปแฮงงานนี่หลีติเยอะนี่
เฮ้ยอีหลีจันสิจัดไล่จีกะเฮ้ยอีหลีตัวเนาะโอ๊ย ไปจัดไล่ผู้ใดสิตัวเนาะ แขกหลายอยู่บ่เนาะพี่ปีแขกหลายอยู่ค่ะนี่แขกเยอะอยู่นะคะมีประมาณ10 กว่าเชือกนะ16 17ผุนละมั้งค่ะนี่ เพื่อนๆนะคะซุ้มเฉียวแล้วก็
ไปลองงานไปลองงานฝึกงาน
ไปทดสอบไปทดสอบ
หอมเลย ไปฝึกงานฝึกงาน
ไปละติพี่มี่
ก็ไป เจอกันที่
มืออื่นเจอกันมืออื่นเจอกัน
ลองงาน
ยี่ถอดมูคือกัน <laughs> ฝึกต้องฝึกนะโม จ้า2 บวก 3ขาดพี่ก้านกล้วย และพี่เพชรพันล้านอ๋อ
หนูก็ว่าสวยเลยก็เป็นสีที่หนูชอบที่ชอบจริงอะอยากตัดชุดให้กับลูก
เดี๋ยวจะมอบพวงมาลัยของแม่ๆนะคะ ที่ผ่านเป็นนโมเป็นตัวแทนนะคะนี่
แต่คนตัด
แต่ไม่ได้ทำเป็นพวงนะคะ ก็จะมอบเป็นคะแนนให้เลยนะคะนี่ เฮ็ดบัวทัน <laughs> ให้กินก่อน เดี๋ยวจะให้นโมมอบให้เลย นโมอยู่นี่ พี่อรไทยเลยค่ะนี่ แม่โมบ่ได้มากค่ะ คะแนนที่นโมได้ก็จะไปมอบให้แม่ให้คุณตานะคะ ก็เป็นค่าน้ำมัน แล้วก็ดูแลแม่โมนะคะ หลานไปโรงเรียนติ
ไม่โทร
ยังมา ขาดโรงเรียน
ปีใหม่
ขาดโรงเรียนแล้วพี่นาง
แม่น
บอกมันจ่อจันเนาะมันไม่ได้พักผ่อน
ขนาด
พอใจ
บ้านเฮาน่ะ
<laughs> คุณมาเบิ่งอีหลาหน่อยค่ะนี่ เล่นโชว์เลย จะภาพกวนหน้าห้านอย่างเดียวค่ะนี่ ชุดบิกินี่นะคะนี่
วิเตอร์ใส่เตอร์มาสิ สาวน้อยสวยจริงๆ เอาพี่ชื่นกลับแล้วคุณ น้องๆเริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ
เอาเอาเอา
เออ ปีอะไรนะ67ปีแรกครั้งแรกนะคะที่งานของบ้านพี่ปีนะคะได้จัดงานนะคะ
พี่ปีพี่ปี ใบข้าวน่ารักจังอ้าวคุณโซ่เธอไม่ได้ไปโรงเรียนตี แม่นบ่เขาอยู่เองใช่ไหมเขาเฮ็ดงาน ตี ใช่ไหมแต่เธอหยุดเอง <laughs> อ้าวดูเด็กขี้ดื้อเด็กขี้ดื้อ เอาเอ้ยเดี๋ยวตกมาเจ็บขางวงนะลูกพี่ปีเอามาเอาอันนี้เนี่ยจากแม่แม่นะโมเร็วๆนี่มอบคะแนนวันเกิดให้ ตี
ไปดอกไม้หมูคนหลายคนอยู่
ลัดเด้อพอเสือ
อยู่ดอก
เดี๋ยวเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ละ ของแม่นิสา อวยพรวันเกิดพี่ปี 1,500 คะแนนนะคะ นี่จ้า
นี้นั่นบอก
เมนมีนิสา
ขอบคุณค่ะ
1,500 คะแนนจ้ะนี่
ปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยวันสวยคืนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกครอบครัวค่ะ
แล้วก็ ให้นโมเป็นตัวแทนนะคะ เดี๋ยวเด้อ แล้วของมีเกสรนี่จ้าของมีเกสรก็ 1,000 คะแนนบ่ได้เฮ็ดเป็นพวงมาลัยมาฟ้า
ขอบคุณค่ะ จ้าบ่เป็นหยังแต่ขนาดพี่ปีก็ยังบ่ได้เฮ็ดเป็นพวกมาได้มันอยู่ผู้เดียวแหม่งานแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็โอ้ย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 ของแม่ต้อยนี่300 คะแนน
เตยวานิดาเฮานี่บอก
แมนของแม่ต้อยวานิดานะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ 500 300 คะแนนค่ะขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะคะแม่ๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่ เสียวส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของแม่ๆที่ให้นโมเป็นตัวแทนให้นะคะ นี่เป็นพวงมาลัยเอานโมไล่นโมตอนเด็กหน่อยขอคอก <laughs> มาเลยมาเจอทั่วมาทั่วว่าสัน ตอนเด็กเข้าคอกนะคะนี่ ผู้ใดดื้อผู้ใดดื้อนโมวะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอให้พี่ปีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆ
เจ้าภาพหน่อยไปแล้ว เจอพี่น้ำมนต์ไล่เข้าบ้านอาบน้ำเลยมา นี่อายะล่อ
ลืมเขา
อยู่นะคะ
หรือเปล่าเออเดี๋ยว
โต๊ะจีนของเรานะคะ
เบิ่งก่อนค่ะนี่เบิ่งไล่ก่อนแม่เปิ้ล
เป็นเอาใบตองปูด้านล่างนะคะ น้องช้างก็กินได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งของแม่เปิ้ลนั่นจี
แบบที่เก่าค่ะ วันนี้ดีใจมาก
ของแม่เปิ้ลกี่ร้อยคะแนนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะแม่เปิ้ลแม่เขียวขอโทษหลายๆอ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้าเดี๋ยวของแม่เปิ้ลอีก300คะแนน ของแม่เปิ้ลสม ของแม่เปิ้ลเด้อตัวอัน300บางหันบ่แม่นของแม่ต่อยเบิ่งผิด
อ๋อของแม่เปิ้ล
จากของแม่เปิ้ล
อ๋อของแม่เปิ้ล
ของแม่เปิ้ลนะคะ 300 คะแนน
โมเมนแม่ต้อยวนิดาโอ ต้องขออภัยค่ะ
ของแม่เปิ้ลขอโทษหลายๆค่ะแม่เปิ้ล
เนาะแม่เขียวนี่ก็ได้
แม่เขียวความจำเสื่อมตัวค่ะนี่ นี่ค่ะของแม่เปิ้ลนะคะ300คะแนนแม่ต่อยสะดุ้งเลย
แม่เตยว่างงๆอหย่างว่าดีว่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆจ้าธุรกิจประสบแต่ความสำเร็จนะคะปีใหม่นี้
ค่ะ
ปีหยังก่อปีมังกรค่ะนี่
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ปีมังกร
จดหมายผิดช่อง
แม่เขียวบ้ามาเด้อ
จดหมายผิดช่อง
วันนี้แม่เตยสะดุ้งแล้วแม่เตยสิว่าอีหยัง
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่เปิ้ลมีนิสาแล้วก็มีเกสรนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะให้บ้านพี่ปีนะคะ
กำลังใจ
ถึงจะไม่มีคะแนนก็เป็นกำลังใจให้ก็ดีแล้วค่ะ แม่เปิ้ลว่าเรื่องปกติ เรื่องปกติแม่เขียวลืมแม่นบ่ค่ะนี่ ถ้าบ่ผิดพลาดนี่บ่แม่นแม่เขียวเด้ค่ะนี่
อุ้ยอาจจะเป็นที่หนูก็ได้พี่หนุ่มอาจจะเป็นที่ร่างกายหนูก็ได้
มีค่ะบ้านไผบ้านมันมื้ออื่น
ไปพาไปทำงานกับพี่ไผ่กันดีกว่า น่าจะสนน่าดูเนาะ
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่ร่วมจัดงานวันเกิดให้พี่ปีค่ะ
ส่วนเจ้าของงานวันเกิดน้องหาย
แล้วก็พวงมาลัยแล้วก็คะแนนต่างๆนะคะนี่ ทั้งกำลังใจนะคะทั้งกำลังกายแล้วก็กำลังทรัพย์นะคะนี่ ขอให้แม่เฮงๆปังๆเช่นกันค่ะพี่บัวกลับแล้วเหรอจ้าพี่บัวกลับแล้วค่ะนี่
5เดือนน้องกำลัง5 เดือนค่ะกำลังโต
ไปงานจากโมงกินเสร็จนี่ก็ขึ้นรถไปต่อเลยค่ะนี่
โอ้พี่มิ่งไปแล้วบ่ พี่มิ่งเสียงแล้วมื้อนี้ ทำไมอยู่บ้านไม่ได้มาสิ ไปเรียนนะโมเด้อนี่นะโมที่ไหน
แฝดเดี๋ยวขอเก็บโต๊ะก่อน
มาทีหลังกลับทีหลังฮะ
แฝดขอเก็บโต๊ะก่อน เหรอใช่ไหม หนูเหมือนคุณแม่จะไปนี่นาน
หนูเห็นป้าตองค่ะป้าตองอยู่นู่น นึกว่าเด็กที่ไหน
เลิศนะคะ
ป้าตองมาเห็นป้าตองมาแต่เด็กหน่อย สมเห็นป้าตองมาว่าแต่เด็กหน่อย
เออเห็นปะตองมาแต่เด็กน้อย
เรากับผู้น้อยผู้น้อย
เฒ่าเดล่ะ
บ่ เรากับผู้น้อยแห้งหน่อยก็หลานอีกเนาะ
แล้วผู้หุ่นหน่อยก็จังซั่นล่ะคนรับแต่งตัว
ยังมาลูกว่าแต่เด็กน้อยปานใดสังเกตตั้งโดนบ่ได้เจ็บป้าตอง
เออแกกินเยอะๆกันนะ
เกี่ยวมาที่หลัง
มาหลังต้องกินหลายเอ้า คืออยู่ข้างกันเสานี่พุทธเสาข้างไว้
ผู้ใดบ่ฮู้ เอาแม่บ่แม่นแม่สีน้ำนุ่มสิ
เวลาคุณก็ได้เถียง โอเคดอกก็จะขายจะขายไปเล่น
ดูไกลๆตัวนิดเดียวจ้ะสวัสดีป้าตองกัน ป้าตองสวัสดีปีใหม่หนูมาอยู่เด็กหน่อยบ้าน หนูเนี่ยแต่งโดน
ที่ไหนใช่ไหม
บ่ ป้าตองกับตัวน้อยหน่อยมาแต่งตัวไม่รุ่นเดียวว่าเด็กหน่อยบ้านใดเนี่ยแต่งโดนหนู ตัวนี้น้อย ว่าป้าตองคนนี้จ้ะหนูมาป้าตองคนนี้เนี่ยไม่
เนี่ยหลาน
หน่อยกว่าหลานอีกป้าตองไง
ใช่
ไปต้องก่อนต้องก่อนต้องก่อน
ถ่ายไปละเดี๋ยวไปแชร์ให้ที่
จ้า
เมื่อ
มัน
ป้าตองไปที่ไหนจะกลับวันไหน
แล้ว
กลับวันที่6ที่7
แต่งตัวไปไหนสวยจังวันนี้
ก็แต่งมานี่ไง
โอ้ยแต่งมานี่นะแต่งมาวันเกิดพี่พีโดยตรงเลย
ใช่ ลองใช้เนี่ยยุงไออะไรนะแมงขี้ช้าง
จ้าหนูหัวหนูปูเบิด
นะ
ไป
จ้าแม่งขี้สร้างมันตอด
แม่ขี้สร้างอันนั้นเลย กัดจังสี่กัน
น้ำหัวน้ำหยังมันปูหมดเลยเด็ม
เออ
ถ้าถือตานี่ก็ตาบวม
ปะตองมันปูด
นะ
เลย
แม่นคัน ไอ้ไว้ปะตองมันสิบวม
มันมี
มันเป็นตุ่มใหญ่เลยเด้จ้า
เนี่ยเป็นตุกเนี่ยหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทั้งนั้นเลย
แม่น
กันนะแล้วเจอกัน
จ้าเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเจอกันค่ะ พี่แก้วไปเที่ยวอีกบ่มันนี่ไปเที่ยวร้านเสด็จอีกบ่ ตีน้ำโมจะไปอ่านงานน้ำเขา บ้านพ่อละเทพเห็นน้ำเขาไป พี่อาม ไปเห็นน้ำเขา
งานแห่
ทำเฮตัวเดียวเขาเลยไป จ้าไป เก่งเก่งเก่งพี่แก้วเก่งแล้ว น้ำโมไปแล้วเตรียมขึ้นรถเร็วค่ะนะ ไปก่อนเด้อพี่ปี
ไปขึ้นไปน้ำกันสิยา
ขึ้นไปน้ำกัน รถเฮียปุ้ย สุดหล่อไปแล้วไปกินข้าวข้างหน้าค่ะมื้อนี้ ขึ้นรถไปด้วยได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวแม่เขียวไปเอาสุดอ้วน ใส่รถก่อนค่ะนี่ แม่เขียวกับท่านในหมวกเลยค่ะเตรียมหมวกไปนำก่อน ฝ้าวหลาย <laughs> ถอดชุดหล่อให้ลูกชายก่อน สวัสดีค่ะน้องเอเฮ็ดงานละบ่ เดี๋ยวแก่สุดก่อน สุดค่ะว่าซั่น
เอา ถอยมาครับพี่ ถอยมามา
เดี๋ยวสิแก่สุดก่อน
ไป มา พี่ มาครับมาก่อน เอา มามา คนมากินไม่พอไทย เอาดิมามา
เดี๋ยวแม่เขียวเตรียมอุปกรณ์เบ็ดก่อน
อ่าป้า อ๋อ ไปมามา
พูดเงี้ยพ่อใหญ่สิ ฮะ ไปมาแล้ว เออ ไปน้ำนาชาติ ชาติเขาให้ไปให้งานน้ำ แล้วดูน้ำโมขึ้นรถนะคะนี่ ไปด้วยไปด้วย คุณไม่ใส่เสื้อลูกชายเตรียมมาท่านกัน เดี๋ยวก็จะมาเอาโต๊ะที่บ้านนะคะนี่ เอาขึ้นก่อนจี เดี๋ยวดูนะโมขึ้นโต๊ะนะคะขึ้นรถ เอ๊ะขอยจิหันอยู่ติอยู่กับอามเนาะ ไม่แต่เจ้าแต่จะอยู่ทางหลังก็พออาม
มีเกี่ยวกับนางหนาตัวเดี๋ยวเป็นนางหลังเขาชั่วว่าเจ้าประดับจี
ตื่นใจตื่นใจ งานหลายๆงานแรก
ดีใจ ดีใจจะได้ไปเฮ็ดงานให้เขา ขึ้นกับนมรออาเมืองน้องเด้ออามเอ้ย
ไป ของที่ไหนชาติเราอยู่ที่ไหน
นั่งหลังไรว่าซั่นบ่กล้านั่งดอกน้องนี่ บ่เพิ่นเคยขึ้นข้างขวาดิ แล้ว
โอ้หันดากให้เขาแล้ว
เนี่ยมันอะไรเนี่ยนี่
บ่เพราะว่านะโมเคยขึ้นข้างขวาเด้
เหี่ยวก่อน เหี่ยวก่อนอย่าพาว
ครั้งแรกของอ้วนเลย เราต้องขอมัดขาหลังด้วยนะคะเพราะว่า บ่เคยขึ้นกับพี่อามจักเทีย ไปไหน
เอาวัดแล้วสั่งขึ้นรถยังไม่อยากขึ้นอยู่แต่ของใจสัญญาณ มัดกันจน
เดี๋ยวโอ้ยไปยังไงจะอหย่างดอก ไปไกลไหม ก็ไกลค่ะ ประมาณ10 กว่าโลค่ะ17-18 โลได้นะคะ ต้องเตรียมความพร้อมนะคะ เราไม่ได้ทารุณน้องนะคะนี่ ทางปลอดภัยครับราบรื่น ทุกอย่างนะคะ เก็บที่ให้พ่อเยอะๆนะคะบาสันจ้าเดี๋ยวไม่เสียอาจจะได้ลกไหลนี่ค่ะนี่ เดี๋ยวถึงงานจังค่อยสิเปิดไหลใหม่ จ้าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในไลน์หน้าเนาะค่ะแม่ๆขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุก ๆกำลังใจเลยค่ะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเลยจ้าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลน์หน้านะคะ ถ่ายรูปแพ็คคู่รอๆเลยค่ะนี่ เดี๋ยวพอกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า